ครับก็ได้โชว์ตัวเลขให้พี่น้อง FC ได้เห็นกันแล้วนะครับเนาะ
แม่นค่ะ
อย่าลืมแคปหน้าจอไว้นะครับเนาะ
งวดนี้เนาะ
เฮ็ดให้ตัวใหญ่ๆด้วยครับผม
งวดนี้ก็คือปู่เพิ่นไปขออยู่แม่น้ำโขงเนาะ
ครับผม
ก็คือปู่ก็บอกอยู่ก่อนสิไป
สวัสดีครับช่องเสี่ยเอกพารวยด้วยครับ มื้อนี้มาถามเจวันนะครับ เจวันมักตัวใดครับน้องมื้อนี้ เขียนใส่กระดาษให้ FC เบิ่งได้เด้อเจวัน
ค่ะ
มักตัวใดครับมื้อนี้
เล่นมื้อนี้บ่ค่ะหรือว่า
งวดประจำนี่แหละครับ FC ถามเสี่ยเอกมาหลายว่าเสี่ยเอกซื้อตัวใดแดเสี่ยเอกก็ซื้อ684นะครับเนาะ684แล้วก็1144พี่น้อง แล้วก็21กับ19ครับผม แล้วก็79ครับมีซ้ำนี่ครับผม ถ้ามักก็ชอบก็ซื้อตามใดนะครับเนาะมาตอบคำถามที่ว่าปู่ว่าของเสี่ยเอกซื้อแล้วครับก็มีซ้ำนี่ครับตัวเลขครับผม ตัวเลขบ่หลายครับ มารับชมรับฟังกันจากทางช่องนะครับเนาะอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจกันที่บ่พลาดช็อตเด็ดๆจากทางช่องนะครับเนาะ
เจงมาตัวใดก็
ฝันอันว่าเลขออก684 684 44 11 1921 79ครับ ขาดตัวใดไปครับลืม 90 ครับ รอชมรอฟังนำกันครับ นี่ครับ ตัวเลขที่เสี่ยเอกซื้องวดนี้นะครับเนาะ พี่น้อง FC ครับผม นี่ครับ แคปหน้าจอไว้พี่น้อง FC ครับผม
เอาแล้วบอกอีก
แคปหน้าจอไว้ครับ
สิพิมพ์มันขึ้นมา
แล้วก็แคปให้หมดนะครับ จะมีสองเห็ดตัวใหญ่ๆ แผ่ลางเทื่อผู้เฒ่าเพิ่นบ่เห็นนะครับเนาะ สิค่อยๆ ขยับขึ้นนะครับเนาะ พี่น้อง FC ซื้อไปนำกันนะครับ จะได้ถืกไปนำกันครับผม แคปหน้าจอไว้ครับเนาะ ของเจ๊วันมักตัวใดครับ เจ๊วันก่อน
เดี๋ยวสิเขียนให้อีกเขียนค่ะ
ครับผม ชมของเจ๊วัน เจ๊วันสิมีตัวใดแดงนะพี่น้อง FC ครับผมเนาะ ของเสี่ยเอกก็มีส่ำนั้นแหละพี่น้อง FC แคปหน้าจอไว้ด้วยครับเนาะ สิได้บ่พลาดช็อตเด็ดๆ จากทางช่องนะครับเนาะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ สิได้บ่พลาดช็อตเด็ดๆ จากทางช่องเสี่ยเอกนะครับเนาะ สิได้รวยๆ ไปนำกันนะครับเนาะ ได้มีทุกอย่างนะครับเนาะ ได้ปลดหนี้ปลดสินนะครับเนาะ งวดนี้เฮาต้องรวยไปนำกันครับผม ใกล้ฮอดมื้อแล้วนะครับเนาะ สิมาฟันธงให้พี่น้อง FC นะครับเนาะ เดี๋ยวมีตัวใดเพิ่มเติม ว่าท้ายรางวัลที่ 1 ตัวใดนะครับ เดี๋ยวเสี่ยเอกสิไปถามปู่ให้นะครับเนาะ ว่าท้ายรางวัลที่ 1 มีตัวใดแด่ พี่น้อง FC ครับผม สิได้บ่พลาดนะครับเนาะ ถืกไปนำกัน รวยๆ ไปนำกันครับพี่น้อง มีหยังสอบถามกันเข้ามาได้นะครับเนาะ ใต้คอมเมนต์ เดี๋ยวเสี่ยเอกไปอ่านทุกคอมเมนต์นะครับ พี่น้อง FC ครับผม ร่ำๆ รวยๆ ไปนำกันนะครับเนาะ พี่น้อง FC ครับผม งวดนี้รางวัลที่ 1 ไปเลยครับ รวยๆ ไปด้วยกันนะครับ มื้อนี้ก็เป็นวันที่เท่าใดเจ๊วัน 13 บ่
13 บ่ค่ะ
ใกล้สิฮอดมื้อแล้วครับเนาะ มื้ออื่นก็มีงานนิดหน่อยนะครับเนาะ ที่หอปู่นะครับ มื้ออื่นก็สิมีแขกมาร่วมงานนำครับเนาะ ก็สิมีโรงทานนะครับเนาะ โรงทานอันเป็นคุณแม่สาวนีปิดเมืองนะครับเนาะ รอบเช้านะครับเนาะ เพิ่นสิมาเฮ็ดโรงทาน แล้วก็มาถวายต้นเงินให้ปู่นะครับเนาะ พี่น้อง FC ครับผม สาธุ สาธุไปนำกันนะครับเนาะ ทุกท่านที่ร่วมบุญกันเข้ามานะครับเนาะ ร่ำๆ รวยๆ ไปนำกันนะครับ งวดนี้สิบ่พลาดนะครับเนาะ งวดนี้เอาไปเลยครับผม ตามที่เสี่ยเอกเอาให้พี่น้อง FC นะครับ แคปหน้าจอไว้นะครับ สิได้รวยๆ ไปนำกันครับผม
หลายคนบ่ต้อง
ครับ ของเจ๊วันก็ได้สรุปมาแล้วนะครับเนาะ เดี๋ยวเสี่ยเอกสิเอาขึ้นหน้าจอให้พี่น้อง FC เบิ่งไปนำกันนะครับเนาะ ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะ สิบ่พลาดช็อตเด็ดๆ จากทางช่องเสี่ยเอกนะครับเนาะ ครับผม เดี๋ยวจะโชว์แล้วครับ แป๊บหนึ่งครับผม ครับ แคปหน้าจอไว้พี่น้อง FC ครับผม มื้อนี้นะครับเนาะ จะได้ถืกไปนำกันนะครับเนาะ แคปหน้าจอไว้นะครับ นี่17 70 57 56 90 60 20 15 28นะครับ เลข3ตัวก็จะมี570 940 590นะครับ แล้วก็560 159 159ซึ่งรถเสี่ยเอกก็ได้ดีดขึ้นมาอีกแล้วพี่น้อง FC ครับผม ก็มักถ้าชอบก็ตามได้นะครับ59
ดีจังเลยยังสิ
ดีดขึ้นมาเป็นความทรงจำครับผม ก็เลยได้เอาลงเฟซให้พี่น้อง FC เห็นอยู่ครับ มารถดีคันนี้ดีมาก
คันเก่าบ่ค่ะ
ครับ2259นะครับเนาะ
คันซื้อมาใหม่2256ก็เสี่ยเอก
นั่นแหละ6กับ9ตัวเดียวกัน
ตลาดมันก็เลยเขียนเลข3ตัวนะเพื่อตัดเลน
ครับเพื่อตัดเลนนะครับเนาะ
15ก็อย่าลืมค่ะเสา15ต้น
ครับ เพื่อจะถือไปร่วมกันนะครับเนาะ แคปหน้าจอไว้ครับพี่น้อง FC ครับผม รวยๆไปด้วยกันครับวันนี้
มื้อนี้ก็วันพระเนาะค่ะเนาะ
แมนครับวันนี้วันพระเสกก็ไปเฮ็ดบุญนะครับเนาะก็ลงให้พี่น้อง
แม่โทรมาแล้ว
FC ได้เบิ่งกันนะครับเนาะ ครับผม ครับก็ได้โชว์ตัวเลขให้พี่น้อง FC ได้เห็นกันแล้วครับเนาะ
แม่นค่ะเสก
อย่าลืมแคปหน้าจอไว้นะครับเนาะ
งวดนี้เนาะ
เฮ็ดให้ตัวใหญ่ๆด้วยครับผม
งวดนี้ก็คือปู่เพิ่นขอไปขออยู่แม่น้ำโขงเนาะ
ครับผม
ก็คือ ปู่ก็บอกอยู่ก่อนสิไปว่า111เนาะเจ๊เอก
ครับผม
ก็เลข1 2ตัวก็บ่แน่เลยค่ะก็
ก็นี่แหละที่เสี่ยเอกบอกกันละการ1
อย่าลืมซื้อ
2ตัวก็เป็น12นะครับเนาะ
แม่น 1221เนาะที่เสี่ยเอกซื้อ
ครับ แล้วก็ CC นะครับ CC ก็เป็นอายุของอันนายยิ้มเพราะว่า
แล้ววันแม่นค่ะ
อายุบอกว่าอันปู่บอกว่ายังก็ว่ายิ้มบ่
ว่ายิ้มตาย
อืม ก็เลยไปถามพศของอายิ้มก็คือ 21 อายุ 44ปีนะครับเนาะ
ตายพศ สิ ปู่ว่า ยิ้มตายตอน18เด้เสี่ยเอก
ก็บ่แน่ครับซื้อทุกตัวที่ปู่บอกนะครับเจ๊เอกก็ได้ตีไว้
แล้วบัดนี้ มันก็เลยว่าเออปู่บอกให้ไปซื้อ19
ครับของงวดประจำวันที่16นะครับ
กับ แม่นค่ะกับ90
ครับ
ก็พิจารณาให้ดีนะคะเด้อ
เพื่อถือไปนำกันนะครับ
แม่นค่ะเดี๋ยวจังใด อยากรู้รางวัลอีหยังเดี๋ยวสิถามปู่อีกครั้งนึงเนาะสิเนาะ
ครับว่าปู่สิว่าจังไดนะครับเนาะพี่น้อง
แม่น
FC ครับผม สิได้เรื่อยๆไปนำกันนะครับเนาะ
รางวัลที่หนึ่งปู่บอกเดี๋ยวให้ปู่บอกว่าเลขท้ายตัวใดนี่ค่ะ
ครับที่ได้ถามเหมือนเลาะๆวันที่15หรือ16นี่แหละ
แม่นค่ะ แม่นค่ะ
ครับปู่บอก
มื้อนี้ก็เป็นวันพระเนาะก็สิขออาหารแลงให้พี่น้อง FC เพิ่นอยู่เนาะเพราะว่ามื้อนี้เป็นวันพุธเนาะสิ
ครับผม แม่นครับพูดเบิดมื้อ
ค่ะเฮาสิได้ไป พุ่นเนาะต่างประเทศนำกันเนาะ
ครับผม
ค่ะสำหรับแนวทางเล่นมื้อนี้สิเอก
ครับ
เสกมีแนวทางอีหยังมื้อนี้สำหรับสิเล่นมื้อนี้
มื้อนี้เสก็นี่แหล้วก็มี 45
45กับอัน684เนาะ
ครับผม
45 684แล้วก็9060
แม่นครับ
ค่ะแล้วก็ อีกตัว16กับ19นั่นสิเนาะ
แม่นครับผมเพื่อถือ
ก็คือเฮาขี่รถคันนี้มาเด้
แม่นครับ 6241
6241
ครับ
เมื่อกี้ออกไปเลยสิอีก14
แม่นครับออกงามเลยพี่น้อง FC ครับผม
ก็หมุนเหรียญค่ะหมุนเหรียญ
ครับลองหมุนเหรียญเบิ่งครับ
แม่นค่ะแล้วรถปูก็1684
แม่นครับ
เลขรถนี่ก็6241หมุนเหรียญมือนี้นะคะ
แม่นครับ
ค่ะปูก็บอกเบิ้ลก็มี11 00 99เมื่อกี้ออกไปแล้ว11 99ก็ออกแล้วเหลือ00ที่ยังทันได้ออกค่ะสิ
ครับผม
ค่ะ
นี่แหละก็ตัวเลขก็มีสำนีพี่น้อง FC ครับผมอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะ
อันนี้บ่แม่นว่าหลายตัวเนาะเสกเนาะ
ครับผม
ค่ะอันนี้เป็นแนวทางสำหรับมือนี้นำ
ครับต้องบอก
ค่ะ
FC นำครับผม
ค่ะบางคนสิว่าหลายตัวเพิ่นว่าเพิ่นบ่ได้เรียนเนาะ
ครับ
ผู้เพิ่นบ่เรียนมันก็จะงงสินะคะ
ครับ
หมู่ว่านี่ก็ให้มันก็ให้แนวทางออก3ตัวเลยสิเอก
แม่นครับ
159ออก3ตัวเลยเด้
684ก็ออกครับ
แม่นบ่ค่ะ
ครับ
684ก็ออก
สามตัวเลย
แล้ว 565ก็ออกได้สิเอก
ครับผม
บัดนี้ FC เพิ่นว่าบางคนว่ามันบอกหลายตัวบ่แม่นค่ะมันให้แนวทางสำหรับมือว่านี่
เจกระถืออยู่มืดมือวันนี้ปั้นได้หลายครับเป็นแสนกว่าบาทในวัน
มือนี่ก็ถือมัดมือค่ะ
มื้อนี้บ่ค่อยเล่นครับมื้อนี้
ค่ะมันก็ถือ
บ่ค่อยมีเวลาเพราะไปวัดมานะครับเนาะ
แม่นค่ะได้ไปวัดมากก็เลยมามันมานอนสิ
ครับผม
นอนก็เลยทิมไว้เนาะ
ครับ
พักผ่อนหน่อยเนาะมือนี้พักผ่อนมือนี้มือพักผ่อนวันพระ
อย่าลืม ครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจกันแล้วกัน
แม่นค่ะ
เจอคลิปเด็ดๆนะครับเนาะ
ฝากส่องเสี่ยเอกเนาะ
ครับ
เสี่ยเอกพารวยค่ะ
ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ